สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Car Max ของเราหากคุณกำลังมองหาข้อมูลเกี่ยวกับมอเตอร์โฮมสุดหรูในปี สองพันยี่สิบหก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดข้อมูลดีๆนะครับ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มอเตอร์โฮมสุดหรูได้พัฒนาไปอีกขั้น ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและการออกแบบที่หรูหรา เรามาดูกันว่ามีรุ่นไหนที่น่าสนใจบ้าง เริ่มต้นที่ Newmar Essex ซึ่งเป็นมอเตอร์โฮมที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หกร้อยห้า แรงม้า และระบบควบคุมอัจฉริยะภายในห้องโดยสาร การออกแบบภายในเน้นความหรูหราและความสะดวกสบาย ถัดมาเป็น Foretravel Realm เอฟ เอส หกร้อยห้า ที่มาพร้อมกับชั้นวางของที่กว้างขวาง และการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายสำหรับผู้เดินทาง เป็นมอเตอร์โฮมที่ผสมผสานระหว่างความหรูหราและความสามารถในการขับขี่ในทุกสภาพถนน มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนสี่ล้อและเทคโนโลยีที่ทันสมัย Mercedes-Benz Vision V เป็นมอเตอร์โฮมที่มาพร้อมกับหน้าจอภาพยนตร์ขนาด หกสิบห้า นิ้ว และระบบเสียงคุณภาพสูงเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบการณ์การเดินทางที่หรูหรา เป็นมอเตอร์โฮมที่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หกร้อยห้า แรงม้า และการออกแบบที่เน้นความสะดวกสบายสำหรับผู้เดินทาง เป็นมอเตอร์โฮมที่สามารถขยายขนาดได้จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางฟุตเป็น สี่ร้อย ตารางฟุตมาพร้อมกับระบบพลังงานแสงอาทิตย์และเทคโนโลยีที่ทันสมัย Loki Elite H Series เป็นมอ